คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็มาเจอกันอยู่ในช่วงเวลาบ่ายสามโมงครึ่งนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับเกมนี้นะก็เป็นเกมค่าย JILI นะครับ Hyper Burst นั่นเองนะครับทุกคนเอา bet เท่าไหร่ bet เอ้ยมี bet แปดเลขชอบต้องเอา bet เลขแปดไปก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคน ไม่ได้เล่นนานมากๆแล้วสำหรับเกมนี้เนาะ โอเค ชึบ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  สี่สิบครับโอ้โหไม่ได้อะไร นิดหน่อยนิดหน่อยเอาได้ Hyper Time เฉยเลย เฮ้ยมาแป๊บเดียวเองอะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกัน ฟึบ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  ไปต่อครับ จนกว่าจะเข้าหน้าลายทุกคน ฟึบฟึบฟึบยังยังยัง โอ้โหนิดนิดเดียวนี่นะ โคตรเสียดายเลยทุกคน โอเคไม่เป็นไร ดวงยังไม่แตกมากพอนะครับทุนน้อยช่วงนี้เล่นไม่ค่อยไม่ค่อยรอดเลยนะส่วนใหญ่จะรอดเป็นทุนหนักมากกว่านะครับ แปลกเหมือนกัน นานแล้วเนี่ยหลายวันแล้ว เสียยับยับ เอาไว้แต่ช่องน้องใหม่ของของแอดนี่เอาเรื่องอยู่นะ จังหวะมันได้นะครับ แตกสวยๆเลยช่องปันปันทูบนะครับผมน้องปันปันน้องปันปัน เดี๋ยวผมไม่ เดี๋ยวอนาคตนะติดตามกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมอาจจะมีการแบบว่าไลฟ์คู่กันเลยนะครับผม ดีไหมเอ้ามา ได้เท่าไหร่เนี่ย สามสิบสอง เอ้ยเข้า Hyper Burst ไหมนี่อย่างงี้ ไม่เข้า ผมเมื่อกี้เสียดายนะเข้าคูณห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถือว่าเยอะเลย มาอีกแล้ว สี่สิบ ไปต่อครับเอามาอีก เอ้ยมาอีกเอาสองอันแล้วครับทุกคน ฮึบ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 ปึ๊บปึ๊บ Amazing Combo Big Win ครับหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเองเหรอ เอ้ยมาไหมมาไหม โหทุกคนได้อะไรวะเนี่ย Amazing เลย <laughs> ไอ้ยะ super win ไปอีกเท่าไหร่ครับเนี่ยดอกนี้อ่ะสองร้อยห้าสิบสองครับแล้วก็เข้า hyper time เรียบร้อยเอา ไปต่อ ไปครับ ไปครับ คูณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมาแล้วล่ะ โหโชคดีเหมือนกันนะ ตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาได้นี้แทน ดูดิได้นิดๆหน่อยๆเองอะทุกคน อีกหนึ่งร้อยยี่สิบครับ โอเคก็เป็นเก้าร้อยพอดีเลยทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็เราเอาทุนมาห้าร้อยนะครับก็กำไรอยู่ประมาณสี่ร้อยแล้วนะครับทุกคนเอาเอาเอายังไงดี ก็เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็เอาแบบนี้ไปก่อนกำไรน้อยๆนะครับดีกว่าไม่ได้เลยนะครับเสียมาหลายเกมแล้วแอดต้อง คว้าไว้ก่อนแล้วกันนะครับกำไรสี่ร้อยก็ยังดีเกือบเท่าตัวนะครับทุนมาห้าร้อยบาทนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะขอบคุณด้วยนะครับสำหรับเขาเรียกอะไรอะรูปเนี้ยไอ้รูปดีว่าเรียกว่าหญิงหยางแล้วกันนะเพราะว่ามันรูปเหมือนหญิงหยางนะครับเอ่อหญิงหยางมาช่วยไว้นะครับสองช่องติดๆเลยนะเมื่อกี้สุดยอดมากนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปคลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับผมแล้วก็กิจกรรมอย่าลืมไปเล่นกันนะครับอีกอ่าฝากบอกอีกรอบแล้วกันนะครับไปเล่นได้เลยนะครับตอนนี้เนาะแค่ อ่าตามทำตามกติกาที่ขึ้นไว้นะก็ได้รับสิทธินั้นทันทีนะครับผมก็เดี๋ยวไปลุ้นกันเดี๋ยวประกาศวันที่สิบสองนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันครับบายครับผม